สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Gamer rin อีกแล้วครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเซิร์ฟ Minecraft สเต็ปเกรียนเทพครับ ผมเพิ่งเข้าเกมมาครับ แต่เริ่มสำรวจไปแล้วนิดนึงครับ เก็บหมวกได้ด้วยเหรอครับ ไม่เป็นไรผมโยนทิ้งดีกว่า ของมันจะพังแล้วอะครับ ผมจะรับใหม่นะครับ ได้หมวกอะครับ ได้ทีละอันเหรอ เสร็จแล้วครับ รับของฟรีเสร็จแล้วครับ ต่อไปผมจะหาทางออกเมืองครับ เห็นมันเขียนว่ามาทางนี้ครับ แต่มันจะไปยังไงล่ะครับ อ๋อ นี่ไงครับ ทำทางได้ โอ้โห โคตรดีมากเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นประตูไปนรกแล้วนะ ไดมอนด์ฟรี อะไรครับไม่เห็นได้เลยครับ แจกไดมอนด์หรือเปล่าเนี่ยครับ ไม่เห็นมีไดมอนด์เลยเนี่ย โอ้ไปดีกว่าเชอะ ไม่ไม่แจกเนี่ยขายบ้าน ห้าโนมรกตสามสิบโค เช็คเงินก่อนนะครับ มีสามสิบบาทเองนะครับ เราจะต้องไปผจญภัยกันนะครับ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิเรายังอธิบายเกี่ยวกับเมืองไม่เสร็จเลย กลับเมืองอะ โดดแบบดิจิตอล อันนี้ก็เป็นหัวละครหมาของเซิร์ฟนะ อันนี้ของแอดมิน แล้วก็หัวเท่ๆนะ ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะเอนทาน อะเดะติดชิปหาย รอดละ อันนี้คือแผนที่ว่าเราอยู่จุดไหนนะ ยาระดับเทพป่า ไม่คุ้มเลยนะเนี่ย ถ้าเป็นผมผมไม่ใช้หรอก หิมะนี่คือประตูวาร์ปแน่เลย ตัดไม้ ทุ่งหญ้า และตีมอน เราจะสำรวจให้เยอะกว่านี้ก่อนนะ ตรวจสอบมา ตรงนี้มันก็คือ ห้องขายโพเทคนะครับ โพเทคสี่สิบกับร้อยคูณร้อยห้าสิบทูกับร้อยห้าสิบทูนะครับ ที่เหลือราคาอยู่ โอ้โพสิบคูณสิบราคาอยู่ที่ห้าพันครับ โพสามสิบคูณสามสิบราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าตั้งได้เทปมาก อันนี้ร้านขายของนะครับ อันนี้เป็นเซตนะครับ ราคาถึงแพงครับ เนี่ยหกสี่อันครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้หกร้อยสี่สิบอันเลยครับ สิบเซต แต่ตรงนี้แค่หนึ่งเซตนะ อันนี้ก็ บางอันก็หกร้อยสี่สิบลองเข้ามาดูนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ ทำไม่ได้ งั้นเราต้องเลื่อนสวิตช์ อ๋อ เรือ บังคับเรือได้ยากมากนะครับ แป๊บมาครับ โอเค กลับมาแล้วครับ เราบังคับเรือแบบเดจิตัลนะครับ เรากำลังเล่นเรือกัน อ่ะเดี๋ยวเรือหาย อ่า ขึ้นมาก่อน เอาใหม่นะ เอาใหม่ ไปเอาเรือใหม่ นี่เจอเรือแล้วครับเราวิ่ง พยายามวิ่งนะ อ๋อ บังคับไม่อยู่อีกแล้ว
ฟังเพลงนั่งห้องน้ำในนานๆครับคุณตอน
บังคับไม่อยู่ไปเถอะ เราลงไปเองกันดีกว่า ไม่ลงมาแล้วจมอยู่ใต้น้ำ มันน่าจะเป็นกิจกรรมนะ ช่างมันเถอะกลับสปาวดีกว่า ในเมืองก็มีแค่นี้แหละ ไปละครับ บ๊ายบาย